สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 17 มกราคมเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้อง โค้งสุดท้ายแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะ กะมื้ออื่นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภเฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะจ้า บ่เว้าหลายยายห่างจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าล่างแอดมาลีว่าซั่นจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้า คันเพิ่นบอกว่ายายไพศรีบ่คือบ่เอาอันเก่ามาให้เทียบนำแม่เด้อ สมมุติว่าคันอันเก่าเพิ่นบ่เข้ายายไพศรีก็สิบ่เอามาเทียบเนาะจ้า คันอันใดเพิ่นเข้าเพิ่นก็สิเอามาเทียบให้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้แนวทางของแอดมาลีล่างว่าซั่นจ้า แอดมาลีเพิ่นว่าเนาะ ผู้ใดติดตามผลงานแอดมาลีแคปหน้าจอไปเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้า 12 13 17 62 63 67 82 83 และ 87 จากแนวทางแอดมาลีล่างอย่างเดียวเนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามผลงานของแอดมาลีแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แอดเปิลพารวยว่าซั่นจ้าพี่น้อง แอดเปิลเพิ่นบอกว่า 17 มกราสายแล่นว่าซั่นจ้าพี่น้อง ผู้ใดมักแล่นก็จวดได้เลยว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าข้างเทิง 2 กับ 1 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้า แอดเปิลเพิ่นว่าเนาะ ข้างล่าง 7 กับ 9 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามผลงานของแอดเปิลอยู่ก็จวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้า สายแล่นว่าซั่นจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ก็สายแล่นคือกันจ้า งวดนี้งวดแรกที่เพิ่นลงสายแล่นมาเนาะจ้า แนวทางของอาจารย์กัปตันใหญ่โตว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ก็ขอขอบคุณแนวทางของเพิ่นเนาะจ้า กาเพิ่นบอกว่าข้างเทิงแล่น 5 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าข้างล่างแล่น 7 พี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าเนาะ คันบ่เตะเข้าโกพี่น้องกะ คันบ่เตะเข้าโกยายไพศรีกะ คันเตะเข้าโกเพิ่นกะบ่ฮู้คือกันเนาะ แต่ว่าคันแม่น 7 มากะ 8 ตามหลังมาเนาะจ้า 87 จวดจาดหมวกม่วนบ่จ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ฤาษีตาไฟให้โชคว่าซั่นจ้า เด่นบนล่างเนาะซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สามตัวก็บน สองตัวก็ล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า อาจารย์สุรินทร์พยากรณ์ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง สามตัวมี 932 342 สองตัวก็ 93 92 34 32 และ 42 จากแนวทางของอาจารย์สุรินทร์ หรือว่าหรือปู่ฤาษีตาไฟให้โชคว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้ คันมักกะจวดเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของลุงเสริม ชุดฟันธงจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วฟันธงล่าง 68 จ้า แต่ไปออกข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้อง ฟันธงล่าง 68 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าแต่ไปออกข้างเทิง งวดนี้ลุงเสริมชุดฟันธงมาแล้วจ้า ชุดเดียวกันกับเลขให้ 68 งวดที่แล้ว งวดนี้ฟันธงมา 17 มกรา วิ่ง 2 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า สองตัวสรุป 26 จ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามผลงานของลุงเสริม หรือว่ามักผลงานของลุงเสริมอยู่กะแคปหน้าจอ จวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า ตัวเดียวว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า ข้างเทิง 1 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า แอดละเด่นว่าเนาะ ข้างล่าง 9 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า แอดละเด่นเพิ่นกะสรุปมาแล้วเนาะจ้า วิ่งบนตัวเดียว 1 วิ่งล่างตัวเดียว 9 ยายไพศรีคือสิบ่ดับแล้วเนาะ กะ 9 ล่างคือสิบ่กล้าดับแล้ว ถ้าดับชนเด่นให้เลือกเด่น ยายไพศรีกะจวดจาดนำเพิ่นจ้า 9 แต่สิจับใส่ 89 หรือว่า 97 คือสิจับใส่บ่ได้ดอกเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาละจ้าพี่น้องถามหาว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วอ้ายหม่ำให้ 3 กับ 4 ว่าซั่นเนาะจ้า เข้า 3 จ้า อ้ายหม่ำเข้า 3 ออก 36 ข้างล่างเนาะจ้า เซียนท่าทรายหลุดจ้า งวดนี้อ้ายหม่ำบอกว่า มาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างว่าซั่น 1 กับ 2 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า เซียนท่าทรายก็บอกว่า เด่น 1 กับเด่น 2 กับ 5 ชนกันกับอ้ายหม่ำคือ 2 ว่าซั่นจ้า พี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางนะ จากแนวทางเลขแล่นอ้ายหม่ำกับเซียนท่าทรายเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปอันนี้หนุ่มเมืองน้ำดำว่าซั่นจ้าพี่น้อง หนุ่มเมืองน้ำดำว่าซั่นจ้า เพิ่นบอกว่าสามโตติดไว้แน่เด้อว่าซั่น งวดที่แล้ว อันชุดนี้ยายไพศรีบ่เห็นเนาะจ้าพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัย เพิ่งจะเห็นงวดนี้งวดแรกเนาะจ้า งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้ 086 ออก 068 ว่าซั่น งวดนี้ 709 และ 739 จวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าพี่น้อง คัน 709 จอดกะเหลือ 739 ว่าซั่น หรือว่าจะเป็น 937 หรือ 973 ก็ได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้หนุ่มภูธรว่าซั่น แอดประชาเนาะจ้าพี่น้อง โตเดียวเน้นๆ 7007 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า คันผู้ใดมัก 7007 ก็จวดจาดได้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้ไทยลอตเตอรี่ว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าเจาะเลขเด่นชุดสรุป 17 มกราว่าซั่น ให้มา 92 93 97 14 และ 16 ว่าซั่น จากแนวทางของเพิ่นเนาะจ้ะ ถ้าเป็นสามตัวกะ 792 892 492 761 861 และ 461 เด่นสุด 792 892 และ 461 จากแนวทางเจาะเลขเด่น ก็ขอขอบคุณแนวทางเจาะเลขเด่นเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แอดนัดว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าผู้ใดรอเลขตารางแอดนัดแคปหน้าจอเลยจ้า เพิ่นเข้ามาสามงวดแล้วเนาะจ้า เลขตารางเพิ่นเนาะ งวดที่แล้วเข้า 36 เนาะจ้า งวดนี้เพิ่นบอกว่าล่าง 61 และ 67 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าข้างเทิงว่าซั่น 50 52 82 92 และ 49 จากแนวทางของแอดนัดว่าซั่นจ้าพี่น้อง กะพิจารณาเป็นแนวทางเลขตารางเพิ่นเน้นๆ ตัวเดียวก็คือ 61 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง จับมาให้แล้วข้างล่างเนาะจ้า 61 ข้างล่าง คือสิหาบ่ได้ดอกเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าสามตัวว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ สามตัวว่าซั่นให้มาเนาะจ้า อันนี้เป็นของไผบุจ้าบ่รู้ แต่ยายไพศรีก็เห็นเพิ่นเอาเลขมาให้เนาะจ้า 382 782 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าคู่บน คู่ทางบน 3 กับ 4 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ล่าง 93 เด่นสุดๆ รอง 91 96 53 และ 56 คู่หน้าว่าซั่น 306 และ 386 ว่าซั่นพี่น้อง หมายเหตุ 382 และ 782 เน้นๆ ว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ปู่วัดป่าอุดรว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่า 17 มกราเนาะจ้าพี่น้อง ถ้าคลิปนี้ยาวก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้า 637 สองตัวก็ 3773 เลขมักยายไพศรีจวดจาดเลยจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของอาจารย์วุฒินันท์ สอนศรี จักแม่นบ่แม่นเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวก่อนเพิ่นมาใหม่ก็อันนี้ แต่เพราะว่าเพิ่นก็เห็นลงหลายก็เลยเอามาให้เบิ่งเนาะจ้า เพิ่นก็ให้มา 643 648 647 สองตัวก็ 27 37 43 46 47 48 67 และ 68 บนแล่น 4 กับ 3 ว่าซั่นจ้า ล่างแล่น 6 ว่าซั่น จากแนวทางคุณไก่วุฒินันท์ สอนศรีเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า ในแนวทางของอาจารย์ซัมมิตว่าซั่นจ้าพี่น้อง อาจารย์ซัมมิตเพิ่นบอกว่าเลขสรุปเด้อว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 9397 653 สองตัวก็ 73 53 93 85 87 และ 97 เด่นสุด 3 กับ 8 ว่าซั่น จากแนวทางอาจารย์ซัมมิตเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า บนล่างอาจารย์ธนกรฟันมาชุดเดียวเลยเนาะจ้า อันงวดอาจารย์ธนกรงวดที่แล้วหลุดทั้งล่างทั้งบนเนาะจ้า สามตัวอาจารย์ธนกรบอกว่า 431 731 430 730 สองตัวเทิงเน้นๆ 30 และ 31 ข้างล่าง 17 19 และ 79 ผู้ใดติดตามผลงานของอาจารย์ธนกร แคปหน้าจอเป็นแนวทาง ผู้ใดรอแคปหน้าจอจวดจาดได้เลยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของหนุ่มเมืองน้ำดำคือกันจ้า คู่โต๊ดเทิงสี่คู่จ้าพี่น้อง แม่นชุดนี้บ่น้อที่เพิ่นถามหา 68 เนาะจ้า คันแม่นกะคอมเมนต์มาบอกยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง ยายไพศรีก็สิได้จำชื่อเพิ่นได้เนาะจ้า งวดที่แล้วเพิ่นให้เข้า 68 ให้มาสี่คู่เนาะจ้าเนาะ งวดนี้เพิ่นให้มา 34 39 84 และ 89 ที่เพิ่นถามหาว่าเลขชุดสี่คู่ที่มี 68 คันแม่นกะ คอมเมนต์บอกยายไพศรีมาเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้คู่บนล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นสรุปมาชุดนี้จะยาวแน่เนาะจ้าพี่น้อง 22 42 52 82 ข้างเทิงจ้า ข้างล่าง 49 59 ว่าซั่น ข้างล่างมีสองตัวเนาะจ้า 49 กับ 59 เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า เว็บคนรักงูว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าจากแนวจานทางอาจารย์ศิลาว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าอาจารย์ศิลาเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นให้ 36 และ 68 ว่าซั่นเนาะจ้า งวดนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้า 06 02 09 62 69 และ 29 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นเข้าจับคู่หกคู่จ้าพี่น้อง มาทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้า จากแนวทางของอาจารย์ศิลาเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบ่มีชื่อเนาะจ้า โอ้ เกษตรนายาว่าซั่นจ้าพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ มาแค่สองคู่เนาะจ้า สามตัว 424 สองตัว 44 42 และ 24 จากแนวทางชุดเทิงเกษตรนายาว่าซั่นจ้า ไทยลีลาจ้าพี่น้อง จากแนวทางของแอดไทยลีลา จะยาวแน่เนาะจ้า ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ก็อยากไล่ให้พี่น้องเบิ่งให้ครบสะใจเลยเนาะจ้า สองตัวล่าง 0 เด่น 0 ว่าซั่นกะ 2 10 20 30 60 80 และ 90 เด่นสุดวงกลมสีแดงไว้เนาะจ้าพี่น้อง มาเบิ่งสามตัวเพิ่นจ้า บาดสรุปมาแล้วสามตัวเนาะจ้าพี่น้อง วิ่งรูด 8 กับ 9 ว่าซั่นเนาะจ้า 85 86 87 95 96 97 อันนี้คือข้างเทิง ตัวใดเพิ่นเด่น เพิ่นเพชรปากกาสีแดงไว้เนาะจ้า สามตัวเทิงเพิ่น 185 195 196 285 295 และ 296 จากแนวทางไทยลีลาจ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามผลงานของไทยลีลา แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้า ต่อไปเลยจ้า แนวทางของอาจารย์วิมล พวงน้อย และถนนสายบางนาตราด เอาแต่อาจารย์วิมลเนาะจ้าพี่น้อง 311 131 113 ว่าซั่น สองตัวบนกะ 11 31 และ 13 ข้างล่างจ้าพี่น้อง 61 62 16 และ 26 จากแนวทางของอาจารย์วิมล พวงน้อยเนาะจ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะจ้า วาจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วน หรือว่าอ่านตัวเลขผิด เว้าตัวเลขผิด ยายไพศรีก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะจ้าเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า